โดนใครเขาทำร้ายจนแทบไม่
มีละ หกสิบ วัตต์ box mod
โดนเขาทิ้งไป
อุปกรณ์ในกล่องไม่มีอะไรสายชาร์จก็ไม่มีให้ มีแต่คู่มือใบรับประกัน ต้องถอดถ่านออกมาชาร์จเท่านั้น ค่อนข้างที่จะหายาก ไม่ค่อยมีร้านทั่วไปที่เอามาวางขาย ที่เขาสั่งเข้ามาโดยเฉพาะมาขายเนี่ย body ก็จะเป็นแบบนี้ เป็นพลาสติกใส เหมือน Jelly Box อาร์ ดี เอส อะไรพวกเนี้ย บอกเลยว่าถึง Jelly Box มันจะฮิตกว่า แต่ตัวเนี้ย ยิงไฟดีกว่า ความรู้สึกส่วนตัวมันก็แล้วแต่ใครชอบ ใส่ถ่านหนึ่งก้อน ได้ขนาดเดียวก็คือ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ มีอะไรมากเลย แค่จ่ายไฟ อยู่แค่นั้น ไม่มีโหมดตั้งค่าอะไร ปรับวัตต์ก็จะอยู่ข้างล่าง คือตัวนี้สำหรับคนที่ เน้นดีไซน์การแต่งสวย ไม่ได้แบบ fix เรื่องลูกเล่นโหมดอะไรเงี้ย เพราะมันไม่มีโหมดอะไรให้แบบใบพัดนู่นนี่นั่นไม่มี แค่ยิงไฟอย่างเดียว เอาง่ายๆคือ สำหรับคนที่ชอบดีไซน์และความสวยดีต่อใจ ความรู้สึกส่วนตัวบอกเลยว่า มันการจ่ายไฟอ่ะ ค่อนข้างจะดีกว่าพวก Jelly Box Jelly Box มันจะมีแบบความรู้สึกมันจะมีแบบ เหมือนจ่ายไฟเราไม่ค่อยเสถียรนะ เหมือนจ่ายไฟแบบกิ๊กก๊อกอะแต่อันนี้ค่อนข้างที่จะแบบ ว่ามันดีกว่า อธิบายไม่ถูกเหมือนกัน แล้วก็สวยกว่า ส่วนตัวนี้นั่งอะตอมยี่สิบสองมิล มันก็จะดูเป๊ะพอดี อันนี้ใส่แหวนลงไปด้วย อะตอมยี่สิบสองมิล แล้วก็ เสริมแหวนก็จะพอดีเป๊ะ สีนี้ค่อนข้างจะเป็นสี limited ที่หายากสีชมพู แต่ส่วนมากเขาจะฮิตสีใสอะ มันก็แล้วแต่ใครชอบ ขอจบรีวิวไว้แค่นี้ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตาม ยังไงก็ขอบคุณครับ
มันก็แค่เงาในใจ